เล่าข่าวเช้านี้สวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนนะคะวันนี้อาทิตย์ที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก่อนจะถึงวันพรุ่งนี้ ยี่สิบห้า พฤศจิกายนนะคะที่ชาวนารอคอยจะมีการประชุมนบข.ครั้งล่าสุดสำหรับการแจกเงินไร่ละ หนึ่งพัน บาทนะคะวันนี้เราจะมาอัปเดตดับฝันผู้ค้าปุ๋ยและชีวภัณฑ์ หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง รายนะคะ หลังคณะอนุด้านการผลิตนบข.ล้มปุ๋ยคนละครึ่งเปลี่ยนเป็นจ่ายไร่ละ หนึ่งพัน บาทให้กับพี่น้องเกษตรกรชาวนาลุ้นสองโครงการใหม่ผ่านศูนย์ข้าวชุมชนสอวืดขณะที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะคะพลิกมิติใหม่จ่ายไร่ละ หนึ่งพัน บาทไม่เกิน สิบ ไร่โดยจะชงเข้านบข.ในวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายนซึ่งก็คือวันพรุ่งนี้แล้วนะคะวันนี้มาดูก่อนจะมาถึงไร่ละ หนึ่งพัน บาทมีความเป็นมาอย่างไรนะคะและก่อนไปรับชมรับฟังรายละเอียดในวันหยุดนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเล่าข่าวเช้านี้เพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันที่นี่ทุกวันไม่มีวันหยุดนะคะจากมติคณะอนุกรรมการนโยบายและบริหารข้าวแห่งชาติด้านการผลิตนะคะในคณะกรรมการนโยบายและบริหารข้าวแห่งชาติหรือนบข.ที่มีนางนฤมลพินโยสินวัฒน์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เป็นประธานไปเมื่อวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายนที่ผ่านมามติทบทวนโครงการสนับสนุนปุ๋ยคนละครึ่งลดต้นทุนการผลิตของเกษตรกรผู้ปลูกข้าวหรือโครงการปุ๋ยคนละครึ่งนั่นเองนะคะให้ปรับเปลี่ยนใหม่เป็นจ่ายไร่ละ ห้าร้อย บาทไม่เกิน ยี่สิบ ไร่หรือไม่เกินครัวเรือนละ หนึ่งหมื่น บาททั้งนี้จะใช้เงินจากโครงการปุ๋ยและชีวภัณฑ์คนละครึ่งกรอบวงเงินกว่า สองจุดเก้า หมื่นล้านบาทที่คณะรัฐมนตรีหรือครม.ในรัฐบาลของนายเศรษฐาทวีสินได้มีมติเห็นชอบแล้วนะคะซึ่งเงินที่เหลือจากการจ่ายไร่ละ ห้าร้อย บาทก็จะนำไปดำเนินการในสองโครงการใหม่ ผ่านศูนย์ข้าวชุมชน ห้าร้อยสิบสาม ศูนย์ทั่วไทยล่าสุดนะคะเมื่อวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายนกระทรวงเกษตรได้มีมติปรับเงินช่วยเหลือชาวนาใหม่เป็นจ่ายไร่ละ หนึ่งพัน บาทไม่เกิน สิบ ไร่ส่งผลกระทบถึงโครงการปุ๋ยคนละครึ่งโดยแหล่งข่าวจากวงการค้าปุ๋ยเคมีและชีวภัณฑ์ได้พูดถึงโครงการนี้นะคะว่าหลังจากครม.เห็นชอบในรัฐบาลที่แล้วมีผู้ประกอบการค้าปุ๋ยและชีวภัณฑ์สมัครเข้าร่วมโครงการผ่านกรมการข้าว หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง รายซึ่งหลังจากปรับเปลี่ยนเป็นจ่ายไร่ละ หนึ่งพัน บาทผู้ประกอบการหลายรายรู้สึกโล่งใจที่โครงการปุ๋ยไม่เกิดขึ้นโดยมองว่าเปลี่ยนเป็นการจ่ายตรงให้กับชาวนาจะดีที่สุดนอกจากนี้ยังมองอีกว่าหากโครงการปุ๋ยเกิดขึ้นจะเป็นเผือกร้อนของรัฐบาลเพราะมีทั้งการจำกัดสูตรปุ๋ยจะทำให้เกิดการผูกขาดทางการค้า ขณะที่ผู้ประกอบการส่วนใหญ่มีลูกค้าประจำกันอยู่แล้วนะคะ ขณะเดียวกันจะส่งผลกระทบกับสหกรณ์การเกษตร ส่วนใหญ่ดำเนินธุรกิจด้านปุ๋ยด้วย แต่ก็ต้องจำใจเข้าร่วมเพราะเป็นโครงการรัฐบาล ส่วนอีกกลุ่มเรียกกันว่ากลุ่มผู้ก่อการก็มั่นใจว่าโครงการนี้จะเกิด เพราะผ่านมติครม.มาแล้ว ก็ไปสั่งซื้อกระสอบปุ๋ยเป็นล้านกระสอบราคาอย่างต่ำลูกละ แปดถึงเก้า บาท เพราะมีการพูดคุยกับบริษัทนำเข้าปุ๋ยจากจีน เพื่อขอนำเข้าโดยตรงนะคะ แล้วมีการแบ่งโควต้ากันเรียบร้อยแล้วว่าบริษัทไหนจะได้เท่าไหร่จากโครงการนี้ ซึ่งกลุ่มนี้น่าจะขาดทุนหนัก นอกจากการจ่ายเงินช่วยเหลือชาวนาไร่ละ หนึ่งพัน บาทแล้วนะคะ ก็ยังมีอีกสองโครงการที่กรมการข้าวจะดำเนินการเพิ่มเติมจากงบประมาณที่เหลืออยู่อีก สองจุดสี่ พันล้านบาท ซึ่งแหล่งข่าวจากกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้กล่าวว่า งบประมาณส่วนที่เหลือนี้ไม่แน่ใจว่าจะนำไปดำเนินการโครงการได้หรือไม่หรือต้องคืนกระทรวงการคลัง อย่างไรก็ตามนะคะ กรมการข้าวเตรียมเสนอสองโครงการผ่านศูนย์ข้าวชุมชน เพื่อให้แต่ละพื้นที่สร้างไซโลเก็บข้าวเปลือก ขนาดความจุ หนึ่งพัน ตัน พร้อมเครื่องมืออุปกรณ์ เพื่อยกระดับราคาข้าวเปลือกในตลาดให้มีโอกาสเพิ่มสูงขึ้น และส่งเสริมการทำเกษตรแบบดั้งเดิมให้เป็นเกษตรทันสมัย และจะช่วยยกระดับราคาข้าวให้กับพี่น้องเกษตรกรผู้ปลูกข้าว มีรายได้เพิ่ม ห้าร้อยถึงหนึ่งพัน บาทต่อตัน รวมทั้งสิ้นก็จะมีรายได้เพิ่มขึ้น สามสิบห้าถึงเจ็ดสิบ ล้านบาทต่อปี ทำให้มูลค่าการขายข้าวในประเทศเพิ่มขึ้น แปดร้อยเจ็ดสิบห้าถึงเก้าร้อยสิบ ล้านบาทต่อปีนะคะ เป้าหมาย ห้าร้อยสิบสาม ศูนย์ในพื้นที่ สอง ล้านไร่ ครอบคลุม เจ็ดสิบห้า จังหวัด จะนำเข้านบข.หรือไม่ต้องติดตามความคืบหน้าต่อไปนะคะทางด้านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ก็ได้เปิดเผยถึงมติการปรับเงินช่วยเหลือชาวนาเป็น หนึ่งพัน บาทต่อไร่ ครัวเรือนละไม่เกิน สิบ ไร่ เป็นผลจากเกษตรกรร้องเรียนเข้ามาจำนวนมาก ส่วนใหญ่มีที่ดินไม่เกิน สิบ ไร่ อย่างไรก็ดีนะคะ จะมีการประชุมคณะกรรมการนโยบายและบริหารข้าวแห่งชาติหรือนบข.ในวันพรุ่งนี้จันทร์ที่ ยี่สิบห้า นะคะ คาดว่าจะต้องใช้งบประมาณ สามหมื่นแปดพันห้าร้อยเจ็ดสิบแปด ล้านบาทมากกว่าเดิมที่มีกรอบวงเงินอยู่ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อยแปดสิบจุดหนึ่งหกสี่ห้า ล้านบาท ประเด็นนี้จะต้องมีการขอความเห็นจากนบข.อีกครั้งหนึ่งนะคะ อดใจรอวันพรุ่งนี้ก็จะได้รู้ผลกันแล้วนะคะ สำหรับคลิปนี้ดับฝันผู้ค้าปุ๋ยคนละครึ่งนะคะ ล่าสุดกระทรวงเกษตรปรับเปลี่ยนเป็นจ่ายรายละ หนึ่งพัน บาทให้กับพี่น้องเกษตรกรชาวนากันแล้วนะคะ ถือว่าเป็นข่าวดีในปลายเดือนนี้นะคะ สำหรับพี่น้องเกษตรกรชาวนา